<coughs> วันนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่เชนออฟคนอีกแล้วนั่นเองแต่วันนี้เราก็จะมา cast เกมเราบอกไม่รู้จะ map ที่อะไรก็ไม่รู้ครับมันคือ Anime Gods Simulator เราจะมาเป็นเทพเจ้าของอนิเมะกันนะครับผมนะครับเป็น map ที่น่าจะเปิดได้ไม่นานหรือเปล่าผมก็มั่วเหมือนกันนะครับเพราะผมเห็นมันมี lucky คูณสองแล้วก็ครบรอบหนึ่งล้านอะไรเขาก็ไม่รู้ผมเห็น map น่าสนใจดีก็เลยจับมา cast เลยนั่นเองนะเพราะว่าสไตล์ map นี้คุ้นๆเนาะคล้ายๆ Anime War สักอย่างนะเดี๋ยวผมจะทิ้ง หน้า map ไว้ให้แล้วกันนะเผื่อใครแบบอยากตามมาเล่นนั่นเองนะแต่ขี้เกียจทิ้งลิงก์ map ครับผมว่าผมไม่ได้เล่นในคอมแล้วผมเอาลิงก์ map มามันลำบากนั่นเองนั่นเองนะครับนะสำหรับใครที่รอติดตามมังงะจากช่องผมรอก่อนนะครับเดี๋ยวหลังจากผมหายหวัดลงคอเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะกลับมาพากย์ให้นั่นเองนะผมว่าน่าจะทำ I am as Overlord ต่อนั่นเองนะเดี๋ยวน่าจะกลับมาทำต่อนั่นเองนะครับถ้ามันไม่โดน แอล ซี นะมาเรามาเริ่มกับเกมนี้ดีกว่าแหละครับว่ามันมีตัวละครแต่ละตัวมันทำอะไรได้แล้วเกมนี้มันเล่นยังไงวะเนี่ยนะครับเกมนี้ผมไม่รู้เหมือนกันผมเพิ่งเข้ามาเล่นเหมือนกันเลยนะครับผมอาจจะแรปไปนิดนึงนะ มาเรามาเริ่มทำความเข้าใจดีกว่า ไข่อันนี้มันบอกว่าไข่ฉลองครบรอบหนึ่งล้านเปิด สองพันห้าร้อย แต่ผมว่าเราน่าจะเปิดไม่ได้นะรู้สึกว่าระบบเกมนี้จะมีระบบ Off Wing Speed ด้วยโอ้โหเหี้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับผมโอ้โหราคาแพงเอาเรื่องเลยแต่ถ้าใครอยาก gift ให้ผม ก็สามารถติดต่อมาได้มาทางเฟซผมนั่นเองนะครับผมยินดีรับ gift เดี๋ยวจะทำคลิปแล้วก็โปรโมทให้ด้วยนั่นเองนะว่าใครเป็นคน gift ให้นั่นเองนะครับนะผมชอบแบบนี้อย่างหนึ่งก็คือมันมีการ auto ตีด้วยใช่ไหมอันนี้ผมจะไม่ผิดนะเดี๋ยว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 ตัวละครกูหยุดก่อน <coughs> เลยนะครับมาเราลอง auto สิ ไหนลองตีสิเพื่อนโอเคเราสามารถ auto ตีได้ครับท่านผู้ชมแปลว่าผมไม่ได้หลอนไปเองนั่นเองนะถือว่าเป็นแบบที่ดีอยู่พอควรแต่ก็ควรเติม auto click นะครับถ้าใครอยาก gift ให้ผมก็สามารถทักมาได้ทาง เฟสบุ๊ค นั่นเองนะครับทักมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะยินดีรับเพื่อนด้วยละกันนะสำหรับคนที่ gift ให้ว่าผมจะได้ อี เอ็กซ์ พี Friend Boost ด้วยนั่นเองครับนี่แน่โอ้โหขายตรงจัดเลยนะครับแบบนี้โอ้โห เอ็น พี ซี เย็ดเคแม่งโคตรใช่เลยนะผู้ชม แม่งเหมือนมากเลยอะ แป๊บนึงนะท่านผู้ชมผมอาจจะพูดช้าลงนิดนึงพอดีผมแสบคอละ นั่นเองมันพอดีมันติดเป็นนิสัยในการทำคลิปนะเหมือนเราเป็นสไตล์ของผมนะครับว่าต้องพูดเร็วนะ เออเรามาหมุน spin กันดีกว่า spin ครั้งแรกก็ไม่พูดเยอะครับดาบคมๆลากหัวมมๆมาครับอือหือ lucky ไม่เป็นไรครับผมเอ้ยมันใช่ lucky มัน อี เอ็กซ์ พี นี่ว่ะโอ้แบบนี้มันมีโค้งโค้ดอะไรผมก็ยังขี้เกียจก่อขี้เกียจไปหาด้วยนะครับผมนะหลังแรกเรามาดูของแต่ละอันดีกว่าว่ามันมีที่อะไรมั่งนะครับท่านผู้ชมอย่างแรกเรากดมาที่ตัวเรามีอุปกรณ์ครับผมอุปกรณ์เราจะ equip เลยแล้วกัน แล้วมันใส่ยังไงอ่ะ อ๋อมันจะใส่อุปกรณ์ให้ตัวเราเฮ้ยเจ๋งนะท่านผู้ชม ผมว่ามันเจ๋งเอาเรื่องเลยนะระบบเนี่ยใช้ได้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 อันนี้น่าจะเป็น quest นะครับให้ผมทายแบบโกโก้นะครับลูฟี่ปั๊บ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 น่าจะให้เราไปฆ่าตัวที่อะไรสักอย่างนะครับน่าจะให้ค่าเป็นของอารองนั่นเองนะใช่ไหม หรือว่าให้เราไปหมุน spin น่าจะไปฆ่าเป็นตัวอารองนะผู้ชมแต่ของเรา เอ่อโอเคยัง auto ได้มันมี fast spin กับเปิดคูณสามนะครับผมให้ผมทายแล้วก็เหมือน map เพื่อนบ้านครับผมเครื่องผมอาจจะเล่นแล้ว lag ไปมั่งไม่ต้องแปลกใจนะครับท่านผู้ชมเพราะ ใช้มือถืออัดครับผมนะช่วงนี้ก็เก็บตังค์ซื้อคอมสามารถ donate กันได้นะครับทุกคน นะครับผม ถ้าใครอยากรู้ว่าใช้มือถือรุ่นอะไรก็ผมแนะนำนะฮะใครที่ประเภทอยากทำเกมแล้วก็อยากไม่อยากเสียตังค์เยอะสเปคแบบคุ้มๆใน rate ราคาหลักหมื่นหรือ ห้าพัน ผมแนะนำเล่น Roblox ลื่นก็แนะนำเป็นพวก Oppo กับ Realme นะนี่ไอสัตว์เขาไม่ได้สปอนเซอร์ด้วย ผมว่าสำหรับคนบางคนที่ไม่ค่อยมีงบประมาณเนาะเช่นผมนั่นเอง เป็นคนประเภทเดียวกันนะ โหเป็นไงเราตีอาลองนะผู้ชมโอ้ยเชื่อผมรู้สึกแสบคอแล้วว่ะ ผมอาจจะพูดช้าลงหน่อยนะครับนี่ช้าแล้วเหรอ ผมนึกว่าแรป <laughs> ไอ้เหี้ยผมว่าผมจะได้ขีดคาคลิปแล้วไอ้เหี้ย ออกข่าวหน้าหนึ่งไอ้เหี้ย ยูทูบเบอร์ขีดคาคลิปไอ้เหี้ยตาย อะไรอะอะไรอะมันเพิ่มอะไรอะท่านผู้ชม อะไรอะนี่ห้านาทีมันเพิ่มเหี้ยอะไรไม่รู้ เออผมอยากรู้มันมันคือถ้าเราจิ้มไปใช่ป่ะมันก็คือการเราไปช่วยตีเป็น ดี พี ซี ใช่ไหมเฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมเหมือนตรวจเกมข้างบ้านที่จริงมันโคตรเหมือนเลยเหี้ยแต่พูดจริงคุณมี auto click ฟรีหน่อยก็ดีนะไม่เป็นไรผู้ชมอย่างนั้นมันมีระบบนี้ทำให้เราฟาร์มง่ายขึ้นเยอะรักๆเลยนั่นเองนะครับโอ้โหอย่าแค่พูดจากแรปแต่รวยอีกแล้ว อันนี้ไม่ได้เราไปทำอะไรเดี๋ยวให้ผมทายโง่ๆมันน่าจะให้เราไปสู้กับอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าที่อยู่ด้านบน ใช่ปะวะหรือมันให้เราไปหมุน spin วะ อ๋อมันให้เราไปหมุน spin นะผู้ชม โอเคโอเคผมเข้าใจผิดนั่นเองเดี๋ยวเดี๋ยวขอตีสักทีดิ คอคนไดเหรอคอโคโค่เหรอ โอเคเราได้ดาบ ของคอโคไดมาแล้วนะผู้ชมเดี๋ยวผมขอใส่ก่อนนะ ปั๊บโอ้โหยายเคเราได้ดาบอะไรมาไม่รู้เต็มไปหมดเลยครับทุกผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเรื่องของวันพีซนั่นเองนะก็จะเป็นช่วงของที่เราไปรับนามินั่นเองนะท่านผู้ชมอย่างแรกเรามาหมุนไข่จนตังหมดเลยแล้วกันว่าช่วงต้นเกมเดี๋ยวผมจะไปค่อยไปเปิดไข่หนึ่งร้านนะมันน่าจะมีอะไรดีตอนนี้เราได้แฟรงกี้มานะครับท่านผู้ชมโอ้โหต้นหนเรือก็เฮียนะครับช่างตีเรือ ใช่หรือเปล่าวะผมไม่ได้ดูวันพีซนาน ผมว่าแมปนี้ก็ถือว่าโอเคนะถึงขั้นสนุกเหมือนกันนะท่านผู้ชมผมนี่กินน้ำเลย คอแห้งนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไม่ค่อยตัดอะไรแล้วกันนะท่านผู้ชมเป็นแบบเรียวๆเลยนะเดี๋ยวใครจะให้ผมสอนแบบนี้ก็เรียวๆเหมือนกันครับผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันนะครับ นะก็คงสอนอะไรไม่ได้ครับแต่มันมีวิธีทำ golden นะก็ถือว่าดีนะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่เลเวลหนึ่งอยู่เลยครับแต่ตังเราเยอะมากผมอยากเติมแม่เหล็กมากเลยอ่ะมีมีใครจะ gift game pass แม่เหล็กให้ผมไหมสามารถทักมาได้ใน เฟสบุ๊ค นะฮะผมอยากได้คน gift มากเลยครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าเล่นแบบนี้ถ้าใครอยากได้ผมทำต่อแล้วกันนะ โอเคอารมณ์ประมาณนั้นเลยท่านผู้ชมตอนนี้เราเอาดาบมารวมกันดีกว่าเผื่อดาบไอ้พวกนี้มันจะดีขึ้น แต่จริงว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ติดแล้วนะถ้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เป็นคนที่โดดเที่ยมากเลยนะท่านผู้ชม โอเคอุ้ยติดโอ้ยเหี้ยโอกาสติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีเหี้ยตื่นเต้นครัวอะไรมึงเนี่ยโอ้โอเคนะ มาครับต่อไปเรามาดูระบบแต่อันอันนี้อะไรเนี่ยน่าจะเป็นระบบนั้นเจียนิวอัปเดตนะครับน่าจะอัปเดตหน้านั่นเองนะครับแล้วก็มีส่วนของน่าจะเป็นโค้ด เอ็กซ์ พี สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรสักอย่างนั่นเองนะครับนะผมก็ยังไม่ได้ไปหาโค้ดเดี๋ยวค่อยไปหาโค้ดเพราะผมเพิ่งเข้ามาเล่นแบบไม่จริงจังนะเพิ่งเข้ามาเล่นเลยอันนี้จะเป็นระบบอัปเดตน่าจะเป็นเพิ่มสปง speed auto auto click เนี่ยนะผมว่าแล้วเนี่ยอย่างนี้แหละโอ้ถือว่าก็เป็นเกมที่ใช้ได้นะผู้ชมมีระบบตรงนี้ก็สามารถทำอะไรมือใหม่เล่นง่ายขึ้นเยอะ <laughs> ไอ้เหี้ยคนอัดก็จะขีดคนเล่นก็จะตายนะผู้ชม แป๊บนึงนะผมกำลังนึกอยู่ว่าเกมที่นี่มันทำอะไรมาเราเราเราสามารถเอ้ยทำ shiny ตัวได้ โอ้ซันจิสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ตึงๆไปก็ติดโชว์เขาหน่อยปะ เฮ้ยติดไอ้เหี้ย ติดท่านผู้ชมเรามาดูซันจิ shiny อ่ะ คูณสาม
คูณสอง
เออนั่นเองนะผู้ชมแม่งคูณโคตรน้อยเลยไอ้เหี้ย นั่นเองนะครับอุ้ยผมอยากได้ game pass แม่เหล็กอะนะผู้ชม ผมว่าถ้ามี game pass แม่เหล็กน่าจะดีนะเฮ้ยผมอยากรู้อย่างหนึ่งไว้นะผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองปล่อยดูนะ ว่าผมอยากรู้ว่าเกมเนี้ยเราสามารถ เอ เอฟ เค ได้ไหมถ้ามัน เอ เอฟ เค ได้อะ ตังค์มันต้องไหลเข้าตัวเราใช่ไหม เนี่ยเดี๋ยวผมรอดูเลยนะ ไหนอะตังตังไม่ไหลเข้าอะท่านผู้ชมหรือมันไหลเข้าวะ มันเหมือนมันหายปะ ใช่ไหม แล้วเราจะดูครับหนึ่งสองเก้านะมาดูกันว่าตังจะเข้าตัวเราไหม โอ้ผมว่าผมเห็นข้อเสียแบบนี้ต้องมีอันนี้แล้วว่าท่านผู้ชม เขาเรียกว่านะ game pass แม่เหล็กปะ <coughs> ผมรู้สึกว่า มันไม่เข้าตัวจริงว่ะ เห็นปะ มันไม่เข้าตัวท่านผู้ชมเห็นไหม มันว่าที่เก็บดาบผมเต็มอ่ะใช่ปะ ผมเพิ่มที่เก็บดาบได้ไหมอ่ะ โอเคครับเออผมผมย่อยทิ้งเลยแล้วกันนะ เราอ๋อว่าถ้าผมจำไม่ผิดมันคล้ายๆมันสามารถคลิกในอันนี้ได้ป่าวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผู้ชมปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเราไม่เอาดาบอันไหน อ๋อได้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  โอเคดีดีดีแล้วผมจะได้ delete ดาบในตัวผม โอเค delete เลย <coughs> ผมพูดรัวกันไปหน่อยรู้สึกเหมือนเสียงจะเริ่มแหบนะท่านผู้ชม โอเคคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงครับเพราะผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันแต่ถือว่าโดยรวมผมว่า map องค์ประกอบถือว่าสนุกนะครับ ใช้ได้เลย โอเคง่ายๆผลปรากฏสรุปผลสรุปการ์ดของผมก็คือมันไม่เก็บตังค์ให้นะก็กดเต็ม game pass ไว้นะท่านผู้ชม นะใช่ปะผมน่าจะพูดถูกป่ะมันน่าจะไม่เก็บตังค์ให้นะ ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขอโทษทีนะครับผม โอเคต่อไปให้เราไปฆ่าตัวอะไรเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไม่น่าใช่คอกโคไดนะ เพราะดูจากทรงจะผมจะตีมัน หรือว่าให้เราไปเปิดกาชาอีกวะ โอเคเรารับของจากกล่องของขวัญก่อน พวกนี้เหรอ ไม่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  หรือเล่นโงคุ ไม่ใช่มันโหดเกิน แล้วไม่ได้เราทำอะไรกันนะผู้ชม คือถ้าผมอยากเปิดไข่สองพันบ้างเลย ผมหาก่อนนะว่าให้เราทำหาอะไรมันน่าจะมีบอกหน่อยนะครับว่า quest แต่ละอันมันทำอะไรได้เนี่ย ผมจะได้เข้าใจง่ายๆหน่อย อ๋อหรือว่าให้เราไปอัปเดตตัวแล้วผมลองไปอัปเดตตัวก่อนดีกว่า เฮ้ยมีอะไรหลายอย่างมากเลยระบบเกมถือว่าเยอะมากนะท่านผู้ชม ปึ๊บ <coughs> ผมจะอัพเป็นเยนก่อนแล้วกันนะ เพิ่มเยนแล้วก็อัพเพิ่ม slot slot กับ speed แล้วก็ damage โอเค อัพมาประมาณนี้ก่อน อันนี้ไม่ได้เราทำอะไรอ่ะ ผมยังงงอยู่เลยนะ เอาจริง มันมันคืออะไรอ่ะ หรือไม่ได้เราคือเราใส่ของ เชี่ยผมงงว่ะ ผมก็ไม่ได้อ่าน quest ตัวอยู่ ฮะ มันคืออะไรวะ <coughs> แล้วผมเปิดกาชาหาตัวสักหน่อยแล้วกัน ผมไม่รู้ด้วยมันเล่นยังไงนะเนี่ยแบบเนี้ย เดี๋ยวผมตัดมาตอนผมไปทำ quest สักหน่อยแล้วกันนะผู้ชมแบบหมด quest ของโลกนี้นั่นเองนะ ผมรู้สึกว่าไม่อย่างนั้นนานแน่นอนนะเดี๋ยวผม skip ไปก่อนแล้วกันฮัลโหลท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึง quest สุดท้ายแล้วนะครับนะคือ quest สู้กับอาคาอิยุทธนั่นเองนะฮะ แล้วผมรู้แล้วว่า quest ไอ้นั้นมันให้ผมไปทำอะไรมันคือให้ผมไปหาคาตานะของไอ้ดาบคาตานะฟ้านะผู้ชม ไอ้เหี้ยผมก็นั่งทำตั้งนาน เรามาตบอาคายุทธดีกว่าระหว่างตบอาคายุทธนะครับผมผมมีตังค์อยู่หมื่นสามนะ เดี๋ยวเราจะมาลองอุ้ยเฮ้ยแบบนี้ดีนะท่านผู้ชมเห็นไหมเราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เอ้ยโอเคนะผมว่าโอเคนะแบบนี้ใช้ได้นะ เอ เอฟ เค ได้เรามาลองมาเปิดดีดูดีกว่า ว่าเราจะได้อะไรไหมเอ้ยแป๊บนึงนะผู้ชมเฮ้ยตัวหนึ่งล้านเย็ดเคเดี๋ยวฟามิงโก้หนึ่งล้านอ่ะ เย็ดเท่เกิน เย็ดแม่คูณเก้าหมื่น จะหล่อเกินไปเปล่า เฮ้ยแบบแบบนี้ไม่มี up level ตัวละครเหรอนะผู้ชม น่าจะมีแค่ delete เนาะดูจากทรงแล้วไม่มี up level ตัวละคร อุ้ยเชี่ยผมผมว่าเดี๋ยวผมเอาเดอะฟาบิโก้แตะออกไปเฮ้ยเอาไปใช้ก่อนดีกว่า เชื่อไหมโหดมากตอนนี้ผมอะ เดอะฟามิงโก้เอ้ยไม่ใช่อาริสหนึ่งล้านใช้นี่สองดาวเหรอ หรือมันคือดาวเฉยวะท่านผู้ชมมันคงไม่มีระบบอ๋อมันน่าจะเป็นดาวเฉยเนาะ เยสเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะผมแนะนำให้เล่นตอนนี้นะท่านผู้ชมถ้าใครจะคิดจะเล่นแบบนี้นะ ผมว่ากำลังดีเลยแบบโอ้โหเยเคมือใหม่เก่งโคตรไวผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่ามีระบบนี้นะเนี่ย เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะไอ้เหี้ยไข่ โอ พี เกินเอาจริง ไข่โคตร โอ พี อ่ะ กระเป๋าตัวเต็มเหรอ เดี๋ยวผมขอล็อกสล็อตตัวไว้ก่อนดีกว่านะท่านผู้ชม โอเคนะอูยัดเคเรามีดาบเทพมากเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอล็อกสล็อตตัวการเปิดกาชาเนาะเป็นไอไอดาวนี้เราผมค่อยไปเปิดหาพวกมิตรง mythic นะ เอ่อไอไข่หนึ่งล้านอยู่ไหนวะไข่หนึ่งล้านนี่ไงผมจะล็อกไว้ไม่เอาเดี๋ยวฟามิงโก้ละเดี๋ยวฟามิงโก้เยอะ เอามาล็อกไม่ได้เหรอ เอาตัวละครล็อกไม่ได้ท่านผู้ชมแบบเราไม่เอาไม่ได้เหรอ ไม่เหมือนดาบเนาะ ดาบจิ้มได้ ตัวละครจิ้มไม่ได้ ผมอาจจะต้องจิ้มจากหน้าตู้ โอเค ผมว่าละ โอเค แล้วผมจะ เอ เอฟ เค ประมาณนี้แล้วกัน เอ่อ ระยะตู้มันอยู่ประมาณนี้อย่างนั้น ประมาณนี้น่าจะได้ตังค์นะ จากการ เอ เอฟ เค มาดูกันนะท่านผู้ชม เฮ้ย มาแล้ว อลิส อาจจะกระตุกนิดนึงนะท่านผู้ชม เพราะเครื่องผมก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ โอ้โห มาว่ะ มาว่ะ เอาว่ะ เฮ้ย โหเริ่มแหลกๆแล้ว เริ่มแหลกๆแล้ว ผมว่ามัน auto ได้นะผู้ชมในการวน loop ไอ้เนี่ยตรงเนี้ยได้หรือเปล่าวะ ผมก็ไม่มั่นใจนะค่ะแต่ถ้ามีแม่เหล็กนี่คือ auto ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เฮ้ยผมว่า auto ได้ เอาจริง อ๋อ มันมีระบบดาวบอกด้วยท่านผู้ชมว่าตัวไหนหนึ่งนะ เมื่อกี้ผมน่าจะได้เดอะฟลามิงโก้สองดาวมา แต่ผมจะเอาแค่อลิสนะ เฮ้ย แบบนี้ถือว่าสนุกนะท่านผู้ชม ผมว่าให้คำว่าสนุกนะ แต่ผมว่ามันยังสู้ Anime Warrior Simulator ไม่ได้นะ ส่วนตัวผมนะ ตอนนี้นะ Anime Warrior Simulator สองนั่นเองนะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อนาคตเขาอาจจะอัปเดตอะไรมาสนุกกว่านี้ก็ได้ท่านผู้ชม ใครจะรู้ใช่ไหม อันนี้ก็ช่วงต้นเกมเอง เกมเพิ่งมาเนี่ยมั้ง หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อาจจะให้ข้อมูลผิดนะ แต่โดยรวมคือผมกระตุกครับ มันค่าเกลือเลยอะเราไปโลกต่อไปดูไหมท่านผู้ชมว่าโลกต่อไปคือโลกอะไร ผมหยุดเปิดก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไปเปิด มันอาจจะมีของตัวโลกต่อไปก็ได้ใครจะรู้ แต่ถ้ามีแค่โลกนี้ผมก็เปิดแต่โลกนี้นะ เอาจริง ผมไม่ไปโลกผมไม่ไปเปิดโลกอื่นแหละ โอเค เราได้ของเทพมาแล้วท่านผู้ชม ไป เราไปโลกต่อไปกันเลยดีกว่า โลกแปดหมื่น เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปโลกต่อไปผมไปส่ง quest ให้ลูฟี่ก่อน เฮ้ย ผมว่าแบบนี้เล่นง่ายนะ ถ้าเป็นเล่นช่วงอีเวนต์อย่างเงี้ยมันจะเล่นง่ายนะผู้ชม แม่งโหดปิ้งเดียวตายทุกตัวอยู่แล้วอะไอ้เหี้ยแบบตัวละครโหดขนาดเนี้ย เนี่ยเราจริงด้วยเนี่ย ผมว่าแล้วมันมีดาวเว้ย อุ้ยดาวฮานาเมะหายต่างกันเยอะเหมือนกันนะ น่าจะเป็นผมจะเรียกมันว่า โอ พี แล้วกันนะ คุ้นๆเนาะคล้ายๆ map เพื่อนบ้าน เฮ้ย เราได้เรือนะผู้ชม แป๊บนึงนะ สัตว์คลีสัตว์คลีน่าจะอยู่เป็นประเภทกระเป๋า item นี่นี่นี่เราได้เรือ อันนี้ห้าสิบ speed เราแบบไม่ปัญญานะผู้ชม แม่งเติมไม่มีตังค์ครับกีเปมพาร์ทให้ผมได้นะ นี่นี่มันขี่ยังไงวะ นี่นี่นี่ผมเจอแล้ว นี่เรามี Going Merry นะผู้ชม ไปเราขี่ Going Merry ไปโลกที่สองเลยดีกว่า เฮ้ย เราได้ดาบเทพมาด้วย โลกที่สอง เฮ้ย ไม่มีไข่หนึ่งล้านนะผู้ชม มันไม่มีไข่หนึ่งล้านให้เราอ่ะ ผิดหวังนะ ผิดหวังนะ ไม่มีไข่หนึ่งล้านอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เติมอีกปะเนี่ย โอ้ sorry เป็นเต็ดไอ้เหี้ยไม่มีตังค์ครับ จนครับ เออ โลกนี้ไม่มีไข่ราคาหนึ่งล้าน แต่มีอันนี้ให้เราเดี๋ยวผมลองเปิดสัก เออ ผมกดผิดอ่ะ เปิดสักฟองสิ เป็นโลกของนารูโตะ ดูซินารูโตะบวกเท่าไหร่ อุ้ยสองดาวด้วย นารูโตะ บวกสี่ร้อยนะผู้ชมผมแนะนำไป เอ เอฟ เค โลกแรกดีกว่านะ เอ เอฟ เค จนกว่าจะได้ตัวเทพนะผู้ชมมันวน loop ได้อยู่แล้วอะวน loop เปิดได้เรื่อยๆแต่พวกนี้ก็ได้ตังค์เยอะกว่าโลกแรกนะแต่ว่า เอ เอฟ เค โลกแรกคุ้มกว่ามันวน loop เปิดได้ โอเคท่านผู้ชมนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์สมัครติดตามกดแชร์กันได้นะครับนะสำหรับแบบนี้ผมบอกเลยว่าเป็น map ที่ดีมากนะครับเล่นง่ายด้วยฟาร์มง่ายด้วยแล้วเป็นอีเวนต์ตอนนี้ luck คูณสองกับอีเวนต์หนึ่งล้านอะไรของเขาสักอย่างนะซึ่งหนึ่งล้านผู้เล่นหรือเปล่าทำให้เราเปิดไข่เทพได้นั่นเองนะท่านผู้ชมนะถ้าใครอยากให้ผม cast แบบนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะผมถ้าใครอยาก gift game pass ให้ผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วเราจะเดี๋ยวผมจะ add เพื่อนด้วยแล้วกันนะสำหรับใครที่ gift game pass ให้ผมนะเดี๋ยวเราจะมีโอกาสออกคลิปกันเองนะ <laughs> ท่านผู้ชมนะเออผมพูดไปกันแหละครับนะเดี๋ยวผมจะ add เพื่อนรับ add แล้วกันนะครับเจอกันมาหน้าครับ bye จ้า